ต้องเช็คตลอดนะครับนะเพื่อภาพนะครับ นะโอเคนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะจะได้ ดูจะได้ดูดีนะตั้งครับนะ เอาดิ ลองดูนะครับเอาตรงไหนเลยนะครับ นะ ก็ที่มันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อกี้นะครับนะ ลองดูไหมไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่ระเบิดครับเดี๋ยวลองนะ ระเบิดอยู่นี่ครับ ไม่ได้อยู่โน่นครับ ใช่แสงนี้หรือเปล่า เอาละครับเช็คดูก่อน อยู่ด้วยนะครับ อยู่ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับโอเค
อยู่ใกล้ระวังนะครับเรียนด้วยภาพไป
มีระเบิดอยู่ นี่นะ
ไปกูอ่ะเนี่ย
ลูกต้องมีไว้ถ่ายครับ นะ สถานการณ์จริงอยู่แล้วเดี๋ยวลองเอาภาพปิดดูนะแล้วมันก็จะตูมใช่ไหมครับนะ ก็ยังไม่เคยหลักสูตรไหนเลยจะเอาหลักสูตรนี้แหละนะ จะเข้าอยู่นะไม่เป็นไร ลองดูว่ามันจะระเบิด ดูว่าระเบิดตรงไหนตรงนี้นะ หลัง
ระยะนี้ก็ไม่รอด
ระเบิดตรงนี้ครับ เอาเลยนะครับถ่ายแล้วนะโอเคนะครับ
เอาเลยเลยเลย
ไม่เร้าใจ
ไม่ดังครับไม่ดังแล้วโอ้โหไม่ดังไม่ดังไม่ดังครับ
ไม่ดังครับเพราะใช้ลูกเล็กนะ เส้นไหนแล้วเมื่อกี้ เส้นนี้นะครับโอเค เช็คก่อนนะ คือระเบิดเขาที่บางก่อน โอเคครับรอด
ลุ้นในวินาที
แตกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนะในการวางโทรศัพท์ในบ้านนะครับหรือสำนักงาน นะ
ไม่มี
สำนักงานในบ้านเราคงไม่ได้นะครับนะเวลาเสียงเข้านะครับเสียงไม่เข้าก็โอเคก็ยังไม่มีอะไรนะครับพอเวลายกมาเป็นไงครับ ยกครับ
โทรมา
โอเคไหมครับ
โอ้เพื่อนผมช็อกแล้วครับ เพื่อนช็อกแล้ว